อ่าเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องมาจากคาบก่อนนะคะอ่ารอบก่อนนั้นน่ะอ่าครูให้นักเรียนดูเครื่องชั่งสปริง แล้วก็มีการทดลองไว้คร่าวๆจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
อ่า
จำได้ครับเมื่อวาน
เมื่อวานนะคะ เครื่องชั่งสปริงมีหน่วยเป็นอะไรบ้างอ่า นักเรียนตอบถูกกันไหมไหนใครตอบอะไรบ้าง
ผมตอบกิ
มีอยู่สองอย่างที่ครูบอก
ผมตอบ เอ่ม
มีหนึ่งคือ
นิวตัน
อ่านิวตันถูกค่ะ อันที่สองคือ
กิโลกรัมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
เป็นอะไรเอ้านึก
กรัม
กรัมถูกต้องค่ะกิโลกรัมไม่ใช่
ก็เป็น
เครื่องชั่งสปริงที่เราว่านี้นะคะ หน่วยของมันก็ปรากฏอยู่ในตัวเครื่องชั่งอยู่แล้วแหละ ถ้านักเรียนไปย้อนดูคลิปวิดีโอที่ครูส่งให้ดูด้วยนะ มันจะมีนิวตันกับกรัมอ่า ในส่วนที่เอามาใช้สำหรับ หน่วยของเครื่องชั่งสปริงที่เป็นลักษณะแบบถือนะ อันที่แบบถืออ่ะอ่า นะคะอ่ะทีนี้ เรามาดูหน้าจอตอนนี้นักเรียนเห็นกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอบ
เห็นอยู่เนาะอ่าโอเค ตรงนี้นะคะจะเป็นผลการทำกิจกรรมของรอบก่อนอ่าที่เขามีการเอา ตัวเครื่องชั่งสปริงที่แบบถืออ่ะเอามาห้อยใส่ถุงทรายที่มีขนาดห้าร้อยกรัม แล้วก็เพิ่มไปอีกอีกห้าร้อยกรัมมันจะเป็นลักษณะยังไง ตอนแรกเขาบอกว่าให้เราดึง ให้เราดึงด้วยมือเปล่าก่อน ดึงตัวตะขอที่มันเอาไว้ใช้รับน้ำหนักของวัตถุที่จะชั่งน่ะให้เราดึง แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะเป็น ลักษณะอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ แล้วทีนี้เขาก็มีถุงทรายมาให้ห้อยลองดูซิ อ่าห้าร้อยกรัมถุงนึง แล้วก็เพิ่มอีกห้าร้อยกรัมเป็นหนึ่งพันกรัม แล้วก็สังเกตดูว่าเครื่องชั่งสปริงนั้นมันจะเป็นลักษณะยังไงอ่ะทีนี้มาดู ในนี้นะคะจะเป็นการอ่า สรุปคร่าวๆนะ เขาบอกว่าผลการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเครื่องชั่งสปริงเมื่อออกแรงในการดึงให้มากขึ้น มันจะเป็นยังไงอ่ะเขาบอกว่าสปริงด้านในนะคะ จะยืดออกมากขึ้น และหมุดเลื่อนลงมา ด้านล่างมากขึ้นอ่า เวลาน้ำหนักเยอะหมุดมันก็จะเลื่อนไปตามน้ำหนักนะคะ อันนี้ไม่ต้องจดนะคะ อันนี้ไม่ต้องบันทึกนะ อ่ะ นี่ไงลักษณะ อ่ะลักษณะที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่เป็นการทดลองที่เขาเอามาทำให้เราได้ดูว่าอ๋อเวลามันมีน้ำหนักเท่านี้มันจะเป็นลักษณะยังไง น้ำหนักเพิ่มขึ้นมันจะเป็นลักษณะยังไงอ่ะทีนี้มาดู ด้านนี้ อันนี้เป็นอ่ะด้านนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงที่มี ถุงทรายอยู่ อ่าอ่ะเดี๋ยวเอาทางนี้ดีกว่า เอาทางนี้ เอาทางนี้ก่อน เอาใหม่ อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ เอาด้านนี้ ด้านนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องชั่งสปริงที่มีทรายอยู่หนึ่งถุง อ่า มีมวลอยู่ห้าร้อยกรัม อ่าห้าร้อยกรัม ตอนนี้ น้ำหนัก ตรงนี้มัน อันนี้เขาเรียกว่าหมุดนะ หมุดของเครื่องชั่งสปริง มันดิ่งมาหาที่ เท่าไหร่กรัมคะ นักเรียนเห็นไหม อ่า เห็นไหมเห็นชัดไหม
ห้าร้อยค่ะ
อ่า มาหาห้าร้อยกรัม นี่ไงกรัมกับนิวตันนะ อ่ะห้าร้อยกรัมจะเท่ากับห้านิวตัน นี่ หน่วยของมวล อ่า ที่ที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันมีอยู่ห้าร้อยกรัมนะคะ หน่วยเป็นกรัม นี่ ค่าที่อ่านได้นะคะ เมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริง จะเท่ากับห้าหน่วยที่เป็นนิวตันห้า ห้าร้อยกรัมจะเท่ากับห้านิวตัน มันจะเป็นเลขตรงข้ามกันหมดเลย นี่ห้า ตรงเนี้ยเป็นหลักร้อยที่อยู่ในหน่วยของกรัม ถ้าจะเอาไปนับเป็นนิวตัน มันก็จะย่อยลงมาแค่หลักเดียวนะ อ่า หลักเดียว หลัก หลักเดียวคือหลักหน่วยนั่นแหละ นะคะ ในหน่วยของนิวตันนะนะ อ่ะ ส่วนฝั่งนี้ทีนี้ ฝั่งนี้ เพิ่มมาอีก อีกถุงหนึ่งถึงห้าร้อยกรัม ห้าร้อยบวกห้าร้อยเป็นหนึ่งพัน ทางด้านฝั่งนี้นะคะ ถุงที่สองมีเอ่อมีสองถุง เขาบอกว่ามวลของถุงทรายจะเท่ากับหนึ่งพันกรัม นี่ ดิ่งลงมาด้านล่างสุดเลย ถ้าน้ำหนักยิ่งเยอะนะคะ ตัวหมุดมันก็จะยิ่งลงมาเยอะตามน้ำหนัก ตอนนี้หมุดอยู่ที่หนึ่งพันกรัม อ่า สามารถอ่านค่าได้ เครื่องชั่งสปริง หนึ่งพันกรัมจะเท่ากับสิบนิวตัน นี่ ตัวเลขหนึ่งพันกรัม มันอยู่ตรงข้ามกันพอดีเลย ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านนะคะ หน่วยของกรัม ได้เท่าไหร่ ถ้าอยากรู้ว่ากี่นิวตัน ก็ไปดูฝั่งตรงข้าม อันนี้อ่านง่ายๆ ไม่ยากหรอก นะคะ ข้อสอบอันนี้น่าจะมีอยู่นะ การดู การดูลักษณะอ่าน้ำหนักตัวเลขของเครื่องชั่งสปริงแบบถือแบบเนี้ย อ่านะคะ ทีนี้ ทีนี้มาดู เขาบอกว่า เมื่อออกแรงในการดึงให้มากขึ้นมากขึ้น เครื่องชั่งสปริงเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อ่ะเกิดค่ะ เขาบอกว่าเลื่อนลงมาด้านล่างมากขึ้น เวลาเราถือเครื่องชั่งสปริง แล้วก็เอา เอาตัวที่เราจะวัดน่ะ จะชั่งน่ะ เอาไปห้อยใส่ตะขอ มันก็จะดิ่งลง อ่า ส่วนหมุดที่มันอยู่ในตัวเครื่องชั่งสปริง มันก็จะไหลลง ไหลลงไปนะ ไหลลงไปเรื่อยๆตามน้ำหนักของวัตถุที่ชั่ง นะคะ มันก็จะเลื่อนลงไปด้านล่างมากขึ้นนั่นเอง อ่า นะคะ ส่วนตรงนี้เขาบอกต่อว่า เมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริง แล้วถุงทรายอยู่นิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องชั่งสปริง เกิดอะไรขึ้นคะ เขาบอกว่า หมุดเลื่อนลงมาด้านล่าง อ่า เวลามันอยู่เอออยู่นิ่งๆอ่ะ หมุดมันก็จะไหลลงแล้วก็หยุด หยุดจนทั้งที่ที่น้ำหนักมันสิ้นสุดนั่นแหละ อ่า มันรับน้ำหนักได้ถึงตรงไหนก็หยุดตรงนั้น นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้นะคะ เป็น เป็นลักษณะการนำน้ำหนักของ ถุงทราย มาเปรียบเทียบนะคะ เขาบอกว่าอะไร ถุงทรายถุงมวลของถุงทรายหนึ่งถุงมีค่าเท่าใด และมวลของ ถุงทรายสองถุงมีค่าเท่าใด อันนี้ธรรมดาเลยค่ะ มวลของถุงทรายหนึ่งถุงจะมีค่าอยู่ที่ห้าร้อยกรัม อ่า สองถุงก็เพิ่มแค่เอาห้าร้อยไปบวกกับอีกห้าร้อยก็เป็นหนึ่งพันกรัม สองถุง บวกกันธรรมดานั่นแหละ นะคะ อ่า ทีนี้ เขาบอกต่อว่า มวลของถุงทราย หนึ่งถุงกับมวลของถุงทรายสองถุงแตกกันแตกต่างกันอย่างไร อันนี้มีความแตกต่างกันนะคะ แตกต่างแน่นอนแหละนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามวลของถุงทรายสองถุงเนี่ย มันจะมีค่ามากกว่านะคะ มีค่ามากกว่าถุงทรายหนึ่งถุง อ่า มันเพิ่มขึ้นมันก็ต้องมีมูลค่าหรือว่ามีมวลที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้คือการอ่านค่าแบบนิวตันนะ ถ้าห้าร้อยกรัมจะเท่ากับ มวลนิวตันที่ห้านิวตัน อ่า ห้าร้อยกรัม นี่นะคะ วิธีการดู แต่ถ้าเป็นหนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัมเมื่อกี้สองถุงนะเป็นหนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัมก็จะเท่ากับค่าของนิวตันก็คือสิบนิวตัน นี่นะคะ อันนี้เวลาเราไปชั่งแบบสปริงแบบถืออะยังไม่ยังไม่เกี่ยวกับ ยังไม่เกี่ยวกับตาชั่งที่เป็นแบบตั้งนะ อ่า อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ก่อน อันนี้เราดูที่เครื่องชั่งสปริงที่แบบถือนะคะ หน่วยของมันจะมีแค่กรัมกับนิวตัน อันที่แบบเครื่องชั่งสปริงแบบถือนะคะ อันนี้เขาบอกต่อว่า ค่าแรงที่อ่านได้เมื่อแขวนถุงทรายหนึ่งถุง และแขวนถุงทรายสองถุงแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันเหมือนเดิม แตกต่างกันอยู่ดีนะคะ แตกต่างกันตรงที่ว่าเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยมันจะมีห้านิวตัน สองถุงมันจะมีสิบนิวตัน แสดงว่าถุงที่สองเนี่ย มันเป็นยังไงคะ มันมากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่าครับ
อ่ามันมากกว่า
มากกว่าครับ
ไอตัวสองถุงเนี่ยมันมากกว่า มากกว่าถุงหนึ่งหนึ่งถุงอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่เราจะอ่านค่าแตกต่างจากกรัมเฉยๆ กรัมมันก็ห้าร้อย ห้าร้อยจะเท่ากับห้านิวตัน หนึ่งพันกรัมจะเท่ากับสิบนิวตัน แต่ค่าที่อ่านได้อะถุงที่สองเนี่ยมากกว่าเหมือนเดิมนะคะ สองถุงอ่ะ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าค่าแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง เมื่อถุงทรายอยู่นิ่งคือค่าของแรงอะไร นี่ ค่าของแรงที่เป็นน้ำหนักของถุงทรายค่ะ อ่า หรือว่าถุงทรายนั่นเอง ที่มันอยู่นิ่งๆอ่ะ เวลาเราชั่งแล้วมันอยู่นิ่งปุ๊บ มันไปหาห้า ห้านิวตันอย่างเงี้ย หรือห้าร้อยกรัมอย่างเงี้ย มันก็คือค่าของน้ำหนักของถุงทรายที่เราชั่งนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้คือการเปรียบเทียบที่เพิ่มของจำนวนค่าแรงที่อ่านได้
ไม่ใช่
เขาบอกว่ามวลหรืออ่ะมวลและน้ำหนักของถุงทรายสัมพันธ์กันอย่างไร สัมพันธ์กันนะคะ โดยที่นี่มวลของห้าร้อยกรัม อย่างที่ครูบอกห้าร้อยกรัมจะเท่ากับห้านิวตันนะ แล้วก็หนึ่งพันกรัมก็จะเท่ากับสิบนิวตันนะ มันสัมพันธ์กันยังไงคะ สัมพันธ์กันตรงที่ว่าเมื่อน้ำหนักเพิ่มขึ้น มวลก็จะการอ่านค่าของมวลเนี่ย ในค่าแรงที่อ่านเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แต่ถ้ามันลดมันก็จะลดนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้เขาสรุปมาให้ มวลและน้ำหนักของถุงทรายสัมพันธ์กันอย่างไร สัมพันธ์กันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อมวลของถุงทรายมันเพิ่มขึ้น เวลามันเพิ่มขึ้นน้ำหนักของถุงทรายมันก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นน้ำหรืออะไรก็ตามที่เอามาชั่ง ถ้ามันเพิ่มขึ้น น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตามมวลที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยว อ่า ทีนี้มาดูสรุปผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาบอกว่าเมื่อถุงทรายอยู่นิ่งนะ แรงที่ถุงทรายดึงเครื่องชั่งสปริงจะเท่ากับน้ำหนักของถุงทรายอ่าแรงที่เราให้ถุงทรายไปห้อยไว้ มันก็จะเท่ากันกับน้ำหนักของตัวถุงทรายนะคะ หรือแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยที่กระทำต่อถุงทรายอ่าดังนั้นเนี่ยมวลแล้วก็น้ำหนักนะคะ มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กัน ถ้ามวลน้อยน้ำหนักก็น้อย ถ้ามวลมากน้ำหนักก็มากนั่นเองนะคะ โดยมวลของถุงทรายเพิ่มขึ้น น้ำหนักของถุงทรายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอ่าอันนี้เขาบอกนะคะอ่ะทีนี้มาดู นี่ สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนบันทึกลงสมุดตอนนี้ นักเรียนมองเห็นหน้าจอตอนนี้ไหมคะ
เห็นแล้วครับ
อ่านักเรียนบันทึกลงไปในสมุดตอนนี้เลย ให้เสร็จนะคะ นี่ เป็นการทำเป็นแผนผังให้นักเรียนทำลูกศรอย่างนี้ด้วยนะทำแนวนอนนะอ่าให้วาดเป็นลูกศรแล้วก็ทำเป็นแผนผังอย่างนี้ด้วยทำเป็นแนวนอนในสมุดของเรา อันนี้นะคะจะเป็นตัวแผนผังที่เอาไว้แสดงความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างมวลและน้ำหนัก เขาบอกว่าวัตถุบนโลกนี้มีอะไรบ้าง มีมวลนะ นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำหนักนะ มันมีความสัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันยังไง อ่ะ นี่แหละตามนี้นะคะ
ครับ
โดยที่มวล อ่ะมวล
ครูครับ
นะ อะไรนะคะ
ให้เขียนแนวนอนเหรอ
ใช่ค่ะ ให้เขียนในแนวนอนตามสมุดของเธอ หรือถ้าเธอเขียนแนวตั้งได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
อ่า ถ้าเขียนแนวตั้งไม่ได้ก็ทำเป็นแนวนอน
แล้วเขียน
เขียน เนี่ย เขียนวัตถุบนโลกไว้ตรงกึ่งกลางสมุดทางแนวนอนของเธอ
ไม่เขียนวันที่เหรอครับครู
เอายังไม่เขียนอยู่เลย เขียนสิครับ นึกว่าเขียนเสร็จแล้ว เขียนวันที่สาระด้วย
เขียนแล้วครู ตั้งเหรอครู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เขียนวันที่แนวตั้ง แต่ว่าวาดตรงนี้แนวนอนไม่เป็นไรครับ
เอาเหรอครับครูอ๋อโอเคเข้าใจ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเธอทำแนวตั้ง วาดแนวตั้งอันนี้ได้ ถ้าสามารถทำได้ก็ทำได้ ทำเลย แต่มันยาวไง ก็เลยให้ทำเป็นแนวนอนดีกว่า อืมนะคะอ่ะนักเรียนเขียนวันที่สาระการเรียนรู้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนหันสมุดให้เป็นแนวนอน แล้วก็เขียนแผนผังที่เห็นตอนนี้ลงสมุด
ครูครับ เขียนวันที่สาระการเรียนรู้เป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนคะ
แนวตั้งจ้า
โอเคค่ะ
เขียนเป็นแนวตั้งนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวาดรูปที่เห็นตอนนี้ให้เป็นแนวนอน อ่า แค่นั้นแหละ เขียนวันที่สาระการเรียนรู้เป็นแนวตั้งไม่เป็นไร แต่อันนี้ให้เป็นแนวนอนนะ อ่า เขียนวัตถุบนโลกนะคะ ตีกรอบแบบนี้ด้วยนะ บน บนหัวกระดาษด้านแนวนอนนะคะ เขียนตัวใหญ่มากนะฮะ
ครูครับ
อะไรคะ
ครูครับสอไอ้ครับครูผมใช้ดินสอขีดผมใช้ดินสอครับครู
ว่า อะไรนะ อ่า ใช้ดินสอได้ค่ะนักเรียน เออ ลืมบอก ใช้ดินสอวาดเอาได้ เผื่อว่าทำผิดจะได้ลบง่ายๆ แต่ขอให้ใช้ปากกาในการเขียนตัวหนังสือนะ เออ นะคะ ปากกาน้ำเงินในการเขียนตัวหนังสือ ไอตัวเส้นหัวลูกศรหรือว่าในกรอบพวกนี้เอาดินสอวาดได้ค่ะ ไม่เป็นไร อ่า เขียนมาที่สาระในแนวตั้ง แต่ว่าเขียนแผนผังที่นักเรียนเห็นตอนนี้ในแนวนอน มันจะสลับทางกันไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อ่านะคะ อ่าทีนี้มาดูต่อ ไอตัวมวลที่ว่าก็คืออะไรที่เขาเขียนมาให้ดู มวลก็คือปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบกันเป็นวัตถุ อ่า อันนี้ชัดเจนนะคะ มวลก็คือปริมาณตัวเนื้อ อย่างเช่นแอปเปิลเนี่ย เวลาปอก ปอก ผ่าเข้าไปข้างในมันจะเป็นเนื้อใช่ไหมนั่นแหละค่ะ คือมวลของแอปเปิลนะนะคะ
ครูขาหนูขอวาดลายตั้งได้ไหมคะ
ส่วน อะไรนะ ใครถาม
จูนครับจูน
คุณกมลวันเหรอ
ค่ะหนูอยากวาดตั้งค่ะ
อ่าแนวตั้งได้ค่ะ ถ้าพอ ถ้าใครจะวาดแนวตั้งก็ได้ถ้าพอนะครูกลัวไม่พอครูก็เลยให้ทำแนวนอน ถ้าใครคิดว่าแนวตั้งเธอสามารถทำพอได้ก็ทำแนวตั้งมาได้ค่ะ ไม่เป็นไร เออ กลัวว่าจะทำไม่พอไงครูก็เลยให้ทำแนวนอน แต่ถ้าใครคิดว่าแนวตั้งหนูก็ทำได้ค่ะ อ่ะก็ทำมาเลยค่ะ อืมนะคะ อ่ะทีนี้มาดูมวล
โอ้โห
ครูคะลงสีได้ไหมคะ
ลงค่ะลงลง เขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงสีนะ อืม อ่ะ มวลนะคะจะมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนี่ มวล มวลจะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ หรือกิโลกรัมแต่แต่ว่าไอตัวเครื่องชั่งสปริงแบบใช้มือถืออ่ะ เขาจะใช้หน่วยของกรัมซะมากกว่า นะคะ ส่วนกิโลกรัมเขาจะใช้ในกรณีที่เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งอ่า แบบตั้งยังไงคะ แบบที่เราเห็นที่ตลาดนั่นแหละ เวลาเขาแม่ค้าเอามาชั่งปลา เอามาชั่งเนื้อหมูขายอ่ะ อ่า อันนั้นก็ใช่ แต่ว่าในกรณีที่เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบเราใช้มือถืออ่ะ หน่วยของมันจะเป็นกรัมมากกว่า อ่ะ ทีนี้ ในส่วนของน้ำหนักสัมพันธ์กับมวลก็คือ จะเป็น น้ำหนักที่เป็นแรงโน้มถ่วงของโลก อืม นะ น้ำหนักมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก มันจะดิ่งลงพื้น นะคะ น้ำหนักจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดิ่งลงพื้น ซึ่งเกี่ยวโยงกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองนะคะ และ มันจะเป็นแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุด้วย กระทำต่อวัตถุก็คือ ถึงต่อให้เราโยนสมมุติลูกโป่งนะ ลูกโป่งมันเบามาก เวลาเราเป่าลูกโป่งฟู่ฟู่ เวลาเราโยนขึ้นฟ้ามันก็จะไหล ค่อยๆย้อยลงมา สู่พื้นดินเหมือนเดิม ลูกโป่งที่เป่าจากปากเรานะ ลมที่ออกจากร่างกายของมนุษย์ แต่ถ้าเป็นลูกโป่งที่อัดแก๊สเข้าไปอ่ะ แน่นอนค่ะ มันดิ่งขึ้น มันไม่ดิ่งลงพื้น มันจะลอยขึ้นฟ้า อ่า ลูกโป่งที่มีแก๊สนะคะ เพราะว่าแก๊สถือว่าเป็นสสารที่ไม่มีมวล ฉะนั้นมันจะลอยขึ้นฟ้า มันไม่สามารถดิ่งลงพื้นได้ อ่า แล้วทีนี้น้ำหนัก น้ำหนักเป็นอะไร น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน อืมนะคะ น้ำหนักในที่นี้มีหน่วยเป็นนิวตัน เอาไว้ใช้สำหรับวัดค่า เครื่องชั่งสปริง แบบมือแบบถืออ่ะ มือถืออ่ะ อ่า นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ของมวลและน้ำหนัก ซึ่งมวลเป็นลักษณะอะไรยังไง มีหน่วยยังไงก็ตามนี้เลย น้ำหนักก็เป็นลักษณะตามนี้เช่นกัน อ่ะ บันทึกไปในสมุด
โอ้ย
อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นความรู้ที่นักเรียนจะต้องได้เจออีกแน่นอน
โอ้ย
อ่า
ไป นั่นน่ะ
อ่า ในส่วนของวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ให้นักเรียนไประบายสีเพิ่มเติมให้ครูด้วยหน่อยนะ อ่า ระบายสีให้ครูด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเค ขีดเส้นใต้เขียนชื่อเลยนะคะ วิทยาศาสตร์ อ่ะ มีใครสงสัยเรื่องที่เรียนวันนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีใครไม่เข้าใจไหม มวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันก็ต่อเมื่อ เมื่อมวลมากน้ำหนักก็จะมากขึ้นตาม อ่า หน่วยที่ใช้ในการชั่งนะคะ หน่วยของมวลก็จะเป็นกรัมหรือกิโลกรัม หน่วยที่ใช้ในการวัดค่าของน้ำหนัก
มีอะไรบ้าง
ก็ตั้ง นะคะ
งานมีอะไรบ้างคุณครู
มีแค่นี้ค่ะ งาน
โอเค
อยากได้เพิ่มเหรอครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
ครูจัดให้ ให้ พ่อหัวหน้าห้องสี่ทับสองคนเดียว เอาไหม
เย่เอาปูเอาเลยครับ
อ่ะ โอเค อย่างที่บอกนะคะ
ไม่ไม่ครูไม่
วันนี้นะใครจะไปลอยกระทงนะดูแลตัวเองด้วยเด้อ
เพื่อนผมกลัว หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าหนูจะได้ไปลอยหรือเปล่าค่ะ
ครูคะขีดเส้นลายนอนหรือลายตั้งคะ
ลอยอยู่
อืม ขีดเส้น ขีดเส้นธรรมดาเลยค่ะคุณ แนวตั้งค่ะ แนวตั้ง เออ แต่ว่าตัวงานตรงนี้ทำเป็นแนวนอน ใครทำเป็นแนวตั้งได้ก็ทำ อืม
ครูค่ะหนูทำลายตั้งได้ค่ะพอเลยค่ะครู
ลูกเราเสร็จแล้วหนูส่งเลยนะ
โอ้ ทำได้ก็ได้ค่ะ
ค่ะหนูทำลายตั้งเสร็จแล้วค่ะเอ้ยไม่ใช่ครูผมทำลายตั้งเสร็จแล้วครับ
ครู ค่ะ
อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวครูขอเช็คชื่อสักครู่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
โอ้